ว้ายครับพี่น้องป้องไปตั๊กแตนยังมาไต่โดมดามโดมดามอยู่ในนี้นี่นะครับผมมันคืออยู่ในคอกแบบนี้คือลายแท้ละตั๊กแตนอันนี้นะ
ค่ะ
เป็นตั๊กแตนหยัง
ตั๊กแตนปาตังก้าโมจีนไข่ค่ะ
หมูจีนไข่
ค่ะ
มันบ่แม่นตั๊กแตนบ้านเฮาติ
บ่แม่นค่ะ
มันมาจากไสล่ะมันบินมาจากไส
ค่ะ ก็ไปศึกษามานะคะ
เอาคือว่าจังสั้นบัดเนี่ย
เห็นเขาลงใน
อันนี้
YouTube
เอามาขังไว้เห็นหยัง
ค่ะ ก็เลี้ยงขยายพันธุ์ต่อนี่แหละค่ะ
เอาอันนี้คือการเลี้ยงบ่นี่
ค่ะ
เอาสร้างว่าแท้มันเลี้ยงได้ติตั๊กแตน
เลี้ยงได้ค่ะ เลี้ยงง่ายพร้อม ให้แค่หญ้ากินก็พอ
เฮ้อ อีหลีติเดี๋ยวนี้
ค่ะ
อันนี้คือเลี้ยงมาจักรุ่นจักใดแล้วเลี้ยงดวนปันใดแล้วครับนี่
ตัวนี้รุ่นที่สามค่ะ
เอาติ
ค่ะ
เอาแล้วเอาไปขายทั้งใดจังใดมันสิได้ขาย
เอากระพานออนไลน์เฮานี่ล่ะ แล้วก็ลงเฟซลงไลน์เฮานี่ล่ะ
เอาบ่
กับพี่น้องอ้อมข้างอ้อมแอวเฮานี่ล่ะค่ะ
เอามัน มันได้จักกิโลจักบาทจังใด
ไข่มันนะเขาขายกิโลละหมื่นตอนนี้นะคะ
กิโลละหมื่น
ค่ะ
ว่ามาสร้างเป็นแท้กิโลละหมื่นพูนะ
ค่ะ
ตั๊กแตนนี่นะ
แม่นค่ะ
มันบ่แม่นกระแสซื่อๆติ
บ่แม่นค่ะ
ฮะ
ขายได้อลีละกิโลละหมื่นนะ
มันบ่แม่นเป็นไปตามกระแสเขาแม่นบ่
บ่แม่นเป็นตามกระแสค่ะ ขายได้อหลี นี่ก็
ไข่มันน้อยๆแม่นบ่มันก็เลยเป็นหมื่น
มันเบา
อืม
ค่ะ นี่ก็เขาก็โทรมาสั่งจองอยู่ มื้อนี้ก็โทรมาสองราย
โทรมาเอาอีหยัง
มาเอาไข่สิเอาไปขยายพันธุ์ต่อ
เอา บ่
ว่าโอ้ยบ่อยากเลี้ยงแล้วจิ้งหรีดมันใส่หัวอาหารเพิ่นว่า
โอ้อันนี้เด้มันกินหยัง
อันนี้กินแค่หญ้าน้ำก็บ่ได้กินค่ะ
หญ้าอีหยัง
หญ้าเนี่ยเปียหญ้าตามธรรมชาติเฮาหญ้าหวานอิสราเอลเป็นสี
อันนี้บ่คือแนวกินมันนะ
ค่ะ
เอามันบ่กินแนวอื่นเลย
บ่ใบ
กินหญ้านี่ก็
กินหญ้ากินใบกล้วย
เอากระหักใบกุ้งใบกล้วยน้ำข้างเฮือนนี่ให้มันเลยเรียบร้อย
แม่น
เอา
ค่ะ
วิธีการเฮ็ดจังใดเนี่ยเป็นอย่างคือที่มงที่มาคือมาเลี้ยงมันแบบเนี้ย
ก็อยากหารายได้เสริม
เอาปกติเห็นอย่างสนะ
เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเราได้เห็นค่ะ
บ่
เจ้าแรกของประเทศไทยก็คืออยู่เชียงราย
เออ
บัดนี้เลยโอ๊ยมองใดใกล้เฮานอก็เลยเสิร์ชหาเลยเห็นอยู่อุดร
เออ อยู่อุดร
ค่ะ ก็เลยไปศึกษางานนำเขา
ก็เลยไปเอา
และเอามาแบบนี้
เอามาเลี้ยง
ค่ะ
ตอนนั้นใช้เงินจากบาทเริ่มต้น
พันหนึ่งค่ะ
พันหนึ่ง
ค่ะ
ในการเลี้ยง
แม่น
คอกแรกเขาได้จากโตมาแบบใดเวลาเอามา
ว่า มาเขาก็เอาไข่เนาะเฮาก็บ่เห็นว่าเขาให้น้อยหรือหลายส่ำใด
เอาไข่เขาสิฮู้จังใดมันสิไปฝากได้บัดเนี่ย
เฮาก็นี่ละเขาบอกว่าเออรักษาพรมน้ำเด้อแบบนะ
ฮะ เอออย่าหันหลังให้กันไหมล่ะครับเออ
เอานะ <laughs> เดี๋ยว
เออโอ้นี่คือไข่มัน
ค่ะ
มันจะมันจะไปสปราฟกันเองแล้วก็จะไข่เอง
ไข่เองค่ะเฮาเอาดินมาเข้ามาไว้ให้เพิ่นอยู่นี่เพิ่นก็จะลงไข่เองค่ะ
เออ บอ
เฮาเลี้ยงอยู่นี่ตั้งแต่น้อยจนใหญ่เลยคือจบโมงเดียวค่ะ
มันโดนปันใดมันจังเอามาไข่จากไข่มาเป็นใหญ่มันจังไข่มาออกมาแบบนี้จากเดือน
อันสามสิบห้ามื้อเพิ่นก็ออกปีก
บอ
หลังจากออกปีกได้อาทิตย์นึงเพิ่นก็สิผสมพันธุ์ผสมพันธุ์อยู่อาทิตย์นึงแล้วเพิ่นจังได้มาไข่
เออ เอาแป๊บเดียวมันตัวนี้
ค่ะ แม่น
เอามันคือ
ใช้เวลาน้อยค่ะ
มันคือจวดแท้
จวดจัดเนาะ
ได้การเลยอันนี้ข้างในเป็นอะไรเดี๋ยวขออนุญาตดูข้างใน อันนี้นี่คือมันคือตัวน้อยชนะอันนี้มันคือออกจากไข่ได้จากมือแล้วครับนี่
อันนี้ได้สิบกว่ามื้อค่ะ ยังบ่เต็มฮอดสองอาทิตย์ตัวนี้นะ
บ่
ค่ะ
อุ๊ยสิบมือนี่ใหญ่ปานนี้ล่ะ
แม่นค่ะ
มันกินอีหยังมันออกมามันก็กินหญ้ากินหยังเนี่ย
กินหญ้าเลยค่ะ
เอาน้ำนุงยุงอีหยังบ่ให้มันติ
บ่ค่ะ
เอามันคือบ่มีน้ำกินมันคือกินอยู่ได้ชนะ
หญ้ามันมีน้ำในตัวอยู่แล้ว
โอ
เพราะว่าหญ้าสดค่ะ
้ หญ้าที่บ่าวโรมเห็นนี่มันคือหญ้าอีหยัง
หญ้าเนเปียค่ะ
นี่เปียให้งัวเนี่ย
แม่น
เอา
แนะนำนะคะ ให้ใช้หญ้าเนเปียกับหญ้าหวานอิสราเอล เพราะว่าโปรตีนมันสูงตั๊กแตนมันก็สิใหญ่ไวค่ะ
บ่ มันหมักเลย
แม่นค่ะ
มันก็สิกัดกินของมันไป
แม่น
เอาเฮาก็นอนกล้วยห้างเฉยตัวสั่น
เอาตำหูกเด้ซะ
ตำฮูก
แม่นค่ะ เอ็ดพาคามพร้อม
อันนี้ ม่องนี้นี่มันจักมือก็ลืมแล้วอันนี้นะ
สิบกว่ามื้อค่ะ
สิบกว่ามือและอีกจักมือจังสิได้ขาย
กันสามสิบห้ามื้อ ถ้าเฮาขายโตนะ
เออ
เขาออกปีกเรียบร้อยเลย
สามสิบห้ามื้อเดือนกว่าก็ได้ขายละ
ค่ะ แม่น
แสดงว่าเลี้ยงหลายคอกนี่เฮาก็เฮาก็ได้ขายไปเรื่อยๆตอนนี้นี่ขายอีหยังมันเนี่ยขายเป็นตัวหรือขายไข่
ขายไข่ โตยังบ่มีขาย
บ่
ค่ะ
แต่ไข่นี่ก็พ่อขายบ่ตอนนี้
บ่พอ
บ่เมื่อกี้นี่ขายตัวก็ยังบ่พ่อขาย
ค่ะ
ก็เลยขายไข่
แม่นค่ะ
ให้มันไข่หลายๆเลยต่อไปนี่
แม่นจ้ะ
ขายจังไดไข่มันนับหน่วยมันบ่หรือว่า
สั่งเป็นขีดค่ะ
ขีดละร้อยโอ้บ่แม่นขีดละพัน
ขีดละพันจ้ะ
ขีดหนึ่งมันสิได้หลายส่ำใด
ก็
จักโตประมาณได้บ่
สามพันโตค่ะ
โอ้
ขีดหนึ่ง
ขีดหนึงน่ะนะ
ค่ะ
ก็ไป สามพัน ตัวก็เลี้ยงนี่แล้วในนี้นี่มันคือประมาณจักจักพันตัวในนี่ประมาณการ
โอ้ กะบ่ได้ค่ะ เพราะว่าลงนี่นะสองโลนี่นะหนึ่งกิโล
โอ้หนึ่งกิโล
ค่ะ
ถ้า สามพัน ตัวซะก็เป็นเกือบสาม สามพันสามหมื่นก็เป็นสามหมื่นตัวแม่นบ่ฮึ
น่าจะ
ก็ย่ามันดอกเนาะแห่งตกเลขอยู่ก็ได้นี่นะครับคือกะไข่ไข่มันก็ขีดละพัน
ค่ะ ค่ะ
ละโตมันเขาเอาไปกินได้แม่นบ่นี่
กินได้
คืออันนี้เขาเอาไปขายกิน
แซ่บได้โตมันค่ะ ทอดกินแล้ว
บ่
บ่ได้ใส่ขี้ใส่หยังเลย
เอามันสิแซ่บกว่าของ
บ้านเฮาผัดยังขม
ทางอื่น บ้านเฮา บ่มันเป็นพันธุ์มาจากประเทศใด
ตั๊กแตน ประเทศจีน
พันธุ์ประเทศจีนบ้านเขาบ่กินบ่ฮึ
จ้ะ เอาเขาก็เลี้ยงคือกันละวะอยู่พุ่นแม่นค่ะ
เลี้ยงคือกัน โอ้อันนี้คือมีไผเลี้ยงบ่แถวแถวบ้านเฮานี่หรือมีพี่คนเดียว
อัน บ่มีมีเจ้าแรก
เจ้าแรก
ค่ะ
ปาดทิโทแสดงว่าสามสิบห้ามื้อออกจากไข่ปุ๊บนี่ขายเลยให้ตาหญ้านี่แต่เดี๋ยวนี้
แม่นค่ะ ให้แต่หญ้านี่แหละบ่ได้ให้อีหยังเลย
มันละง่ายสบายสะดวกแท้เดี๋ยวนี้
เออกับใบกล้วยเฮานี่แหละโยนปุ๊บเข้าไปรถ
บ่
<laughs> แล้วแล้วก็ไปแล้วไปตำหุกตำฝ้ายพู้
เอา ตีแค่นั้นล่ะยามไข่ดิไข่เฮาก็เก็บเอาเข้าขึ้นมาบ่
อืม แม่ ไข่เฮาก็มาควาดเอา ถ้าเฮาใส่ถาดแล้วเฮาก็เอาถาดยกออกมาเท
เทเฮ็ดหยัง
เทเอาฟักมันมันสิเป็นฟักไข่
เออ
ค่ะ
แล้วก็เอาไปเฮ็ดจังใดต่อ
แล้วเฮาก็เอามาเพาะใส่ถาดนี่แล้วมาอบ
เพาะใส่ทอดมาอบ
ค่ะ
อบแบบใด
อบก็เอาอันขุยมะพร้าวแล้วกบหน้าเพิ่น
โอ้ใช้ใช้ขุยบักพร้าวกบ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 
เอาความอบอุ่นให้เพิ่น
อบเอออุ่น
ให้ไข่เพิ่นตรง
บ่
ค่ะ
เฮาคือบ่นั่งฝักเอารวดซั่น
ว้ายมันบ่แม่นแม่ไก่เด้อ <laughs>
คือเอาขุยมะพร้าวใส่
ค่ะ
แล้วมันก็สิออกมาของมันเอง
เฮากะพรมน้ำอันนี้เบิ่งหน้าดินแห้งบ่ถ้ามันบ่แห้งก็เฮากะพรมแค่ตอนเช้า
เอาเป็นอย่างคือต้องพรม
พรมให้ความชุ่มชื้นเพิ่นให้ไข่เพิ่นเต่งตึง
โอ้ติ
ค่ะ
โอ้มันต้องมีชุ่มชื้นนำ
แม่นค่ะ
โอ้
แฉะก็บ่ได้เอาความชุ่มชื้น
ต้องเบิ่งตรงนี้ล่ะ ถ้าผ่านตรงนี้มันออกมาได้คือใหญ่เลย
แม่น แม่นค่ะ
เตรียมขายอย่างเดียว
แม่น
บัดนี้กิโลกรัมละเท่าใดนี่ถ้าเป็นตัวจังเสียถ้าขายเป็นตัว
ห้าร้อยค่ะ
กิโลละห้าร้อย
แม่นค่ะ
มันได้หลายส่ำใดหลายบ่
โอ้ยพันตัวพุ่นเด้อโล
พันตัวนะห้าร้อย
แม่น
เนาะมันส่วนสิได้น้ำหนักมัน
มันเบา
มันเบา
ค่ะ
ก็เขาก็เอาไปทอดขายอย่างแล้วแต่เลย
แล้วแต่เขา
อยู่ไสนี่มองเฮาขายนี่ตอนนี้
ตอนนี้อยู่บ้านโนนเรือค่ะ
โนนเรือ
โนนเรือต่อเรือค่ะ
ตำบล
ตำบลนาบ่ออำเภอพนานิคม
จังหวัดสกลนครผู้ใดอยากสนใจเบิ่งแยงเรื่องตั๊กกะตงตั๊กกะแตนเบอร์โทรจังใดเนี่ย
สกลนครค่ะ อันศูนย์เก้าสองค่ะเจ็ดสามห้า
ครับ
สี่หกเก้าเก้าจ้ะ
อันนี้คุณพี่อย่างก็
กุ้งจ้ะ
คุณพี่กุ้งครับพี่น้องบ่าวโรมรายงานอยู่อำเภอพรรณานิคมครับ
ค่ะ